หนึ่ง สองสาม โอ้ยโดน เฮ้ยเอเวอเรสต์ กลัวเอเวอเรสต์อย่างเดียวถ้าวิ่งขึ้นไป
เอเวอเรสต์ แล้วรอให้
โดนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อะไร พบกับผมอีกแล้วนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมและก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาอีกหนึ่งครั้ง กลับมาอีก ครั้งหนึ่ง วันนี้คนน้อยๆไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยกับ Nino Renergy Airsoft นะครับผมวันนี้เรา มาเล่น Airsoft กันอีกแล้ว กับสนามเดิมนะครับผมเห็นนี่ไหมครับทุกคน วันนี้เรามากับแม็กหนักๆแบบนี้นะครับผม ให้ทายว่าเรามากับปืนอะไร วันนี้เรามากับปืนแก๊สนั่นเองนะครับผมเป็นปืนยาวแก๊สกระบอกนี้นะครับผมที่แฟรงค์ สนับสนุนมาให้เล่นนะฮะ ต้องขอบคุณแฟรงค์มากเลยนะครับผมขอบคุณครับ ที่สนับสนุน ปืนหนักๆแม็กหนักๆแบบนี้มาให้แบกเล่นนะครับมาให้วิ่งเล่น ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะยิงเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะยิงได้ไหม กับปืนแก๊สครั้งแรกของชีวิตนะครับผมที่ใช้ลงสนาม เรามารอดูกัน จะต้องเซตปืนเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่า ลูกกระสุน วิถีกระสุนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เป๊ะมากนะครับผมอาจจะต้อง ไปเซตกันหนักๆอีกทีหนึ่งข้างใน นะครับ โอเคแต่ว่าตอนนี้ขอ รีบแต่งตัวก่อนแล้วกันนะครับผมจะได้มีเวลาเซตปืนเยอะ แล้วเจอกันข้างในครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ก่อนดูกดไลค์ กด Subscribe Subscribe Sub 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 Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ข้างใน พอกอบมาแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่เลยครับทุกคนวันนี้เรามากับปืนกระบอกนี้เลย ของ Golden Eagle นะครับผมเป็นระบบแก๊สนะครับผม GBB ยิงกันมันละวันนี้ เดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นยังไงกันนะครับผมต้องขอไปเซตปืนเซตอะไรก่อนแล้วกัน วันนี้ก็เอาไฟฟ้ามาสำรองอยู่นะครับหนึ่งกระบอก กลัวไม่รุ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า จะรอดหรือจะร่วงนะครับ มากับเอคอกด้วยวันนี้แม่ ติดกล้องจริงๆเรามารอดูกัน หน้าต่างกลาง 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 ตอนนี้นะครับผม ปืนผมเหินมาก ในบ้านขวา โปรตีนออกแล้วทราบในบ้านขวาหนึ่งหน้าต่างกลางหนึ่ง
ไม่รู้บ้านหรือว่าตรงไหน ซ้ายอิฐแดง ซ้ายสอง
หน้าต่างกลางยังอยู่
เขาอยู่ อิฐแดงคนหนึ่งนะซ้าย แล้วก็สังกะสีซ้าย สังกะสีต้นไม้
อิดเต่ามีนะอิดเต่าแดงอ่ะ
ย้ายไปบ้านพอสย้ายมาบ้านซ้ายบ้านซ้าย
77501หน้าต่างกลางหนึ่งหน้าต่างกลาง หน้าต่างกลางโซนขวา ซีกขวา ทราบ7750เหรอ BM เช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อย มีใช่ไหม อยู่หัวรถกลางเอ้ยไม่ใช่หน้าต่างกลางหน้าต่างกลาง นั่นน่ะกลางต่ำซ้ายเมื่อกี้ โอ้ยโดน <laughs> โทษครับโทษครับ หลุดเกาะมานิดเดียว อยู่นางปูตินผมว่าอยู่ผมได้ยินเสียงลูกแม็กเขาวิ่งมา <laughs> ผมเลยพี่เช็ค
บอกไม่เห็นไง เสียดายว่ะ
เอเวอเรสต์หนึ่งเอเวอเรสต์หนึ่ง รถถังหนึ่งรถถังหนึ่งรถถัง รถถังหนึ่งนะ ข้างหน้าอยู่ไหน รถถังมีนะ ขวามีฮอนด้า ฮอนด้ามี
โน่โดนยิงอยู่ไหม
ไม่ ตอนนี้เห็นแค่รถมีรถถัง
มีคนยิงมาหาโน่ไหม
ไม่มีฮะ ระวังสังกะสีมุนเห็นนะใต้เลยต่ำเลยสังกะสีอ่ะ
สังกะสีทางนาเนี่ย สังกะสีหลังต้นไม้เลยระวัง
สอง
โอ้ยเอเวอเรสต์เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์หนึ่ง เอเวอเรสต์หนึ่ง ตรงข้ามเขายังไม่ออกสักคนเลยหรอวะ เชี่ยอยากไปอิดส้มวะ
เรามีปูติน
โปรตีนทีมเรามีอยู่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวจะขึ้นไป อิดส้มยิงรถถัง จะกลัวให้เอเวอเรสต์ ก
จะให้ล็อกอะไร
ลัวเอเวอเรสต์อย่างเดียวถ้าวิ่งขึ้นไป
เอเวอเรสต์ เดี๋ยวรอให้
ได้ไหม รอได้ไหม โดนยิงมา โต เห็นเอเวอเรสต์ไหม โต เห็นรถถังไหม โอเค
รถถังมองไม่ได้มองได้แค่ยาเนี่ย
โอเค พี่จะขึ้นข้างหน้า พี่ย้ายขึ้นอิฐส้ม
เล่นยากเลย
แดดใช่ไหม
เข้าเต็มๆเลย
ทราบ โต หนึ่ง สองสาม โอเค โดนนะครับ ทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรากำลัง ขับรถกลับ บ้านกันนะครับผม เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าคลิปวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่า ยาวแก๊สครั้งแรก ยาก